เลยนะคะ ขอความร่วมมือทุกๆบูธพี่ๆที่อยู่บูธนะคะ นั่งลงไปด้วยก็ได้นะคะ ไม่ต้องแจกของแล้วนะคะ
ครับ
บูธต่างๆค่ะ ด้านหลังไม่ทราบว่าได้ยินไหมเพราะว่ายังเห็นทำกิจกรรมกันอยู่นะคะ อันนี้ขอความร่วมมือทุกท่าน หยุดแจกของหยุดเล่นกิจกรรม อยู่ประจำที่ของท่านด้วยนะคะ ขอความร่วมมือด้วยค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณมากๆครับแล้วก็เรียนเชิญที่เก้าอี้นะครับในห้องประชุมยังว่างอยู่หลายท่านเนาะรวมทั้งผู้ที่ดูแลบูธด้วยเหลือไว้สักท่านหนึ่งก็พอเนาะที่บูธหรือว่ามานั่งที่เก้าอี้ได้เลยนะฮะเพื่อเวลาถ่ายรูปมาจะเห็นว่าโอเคเนาะผู้เข้าร่วมผู้มีเกียรติเนี่ยในพิธีเปิดนะครับ อยู่กันคับคั่ง เอาละครับประธานในพิธีเปิดน่าจะใกล้มาถึงนะฮะในเวลาอันใกล้นี้ นะครับวันนี้เองเป็นงานวันกุ้งเพชรบุรีครั้งที่ 4 แล้วนะกุ้งเพชรปลอดสารเลี้ยงผ่านต้นทุนต่ำนะครับณที่แห่งนี้ณห้องประชุมพนอมแก้วกำเนิดมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี
ใช่แล้วค่ะ วันนี้นะคะย้ำว่าอีกสักครู่เดียวนะคะ จะนำทุกท่านเข้าสู่ในช่วงของพิธีการกันค่ะ ซึ่งทุกๆท่านนะคะ จะได้ต้อนรับท่านประธานในพิธีของเรานะคะ หรือว่าท่านแม่ทัพกุ้งนั่นเองค่ะพลโทบุญสินพาดกลางค่ะ ที่ปรึกษาผู้บัญชาการทหารบกนะคะ ซึ่งวันนี้ท่านให้เกียรติค่ะ มาเป็นประธานในพิธีเปิดงานวันกุ้งเพชรบุรีครั้งที่ 4 นะคะ ภายใต้แนวคิดกุ้งเพชรปลอดสารเลี้ยงผ่านต้นทุนต่ำนั่นเองค่ะลำดับนี้จึงขอเรียนเชิญนะคะ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ ได้ให้เกียรติกลับมานั่งที่โต๊ะสักครู่เดียวนะคะ ด้านหลังขอความร่วมมือนะคะ หยุดแจกของกันก่อนสักครู่เดียวนะคะบูธสปอนเซอร์บูธสนับสนุนด้านหลังนะคะ ขอความร่วมมือทุกท่านให้หยุดแจกของนะคะ แล้วก็ขอให้ค่ะผู้ที่เข้าร่วมประชุมนะคะ กลับมานั่งที่เก้าอี้ของท่านด่วนเลยนะคะ ตอนนี้อีกสักครู่เดียวแล้วค่ะ ตอนนี้ด้านหน้าห้องประชุมนะคะ ท่านประธานในพิธีของเราค่ะ เดินทางมาถึงแล้วนะคะ นั่นก็คือท่านบนโทบุญศิลป์พาดกลางนั่นเองค่ะ อีกสักครู่เดียวเราจะได้เชิญท่านนะคะ ด้านบนเวทีค่ะ เพื่อร่วมทำพิธีเปิดงานนั่นเองค่ะ
ใช่ครับใช่วันนี้เองนะครับไม่ต้องกลัวนะครับว่าของแจกเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะฮะไม่ต้องกลัวนะเกษตรกรทุกท่านว่า จะกลัวว่าของหมดนะครับ ใจเย็นๆนะฮะไม่ต้องกลัวนะครับ
ใช่แล้วค่ะพี่พิพัฒน์ค่ะลำดับนี้นะคะเรียนเชิญทุกท่านนะคะ เดี๋ยวนั่งที่ก่อนสักครู่หนึ่งนะคะ วันนี้ก่อนที่จะเข้าพิธีการค่ะ ก็จะมีการเชิญทุกท่านนะคะได้ร่วมกันยืนขึ้นไว้อาลัยด้วย วันนี้จึงขอความร่วมมือทุกท่านนะคะ ใครที่เดินทางมาถึงแล้วค่ะ รบกวนทุกท่านนั่งประจำที่เก้าอี้ให้เต็มทุกตัวก่อนได้เลยนะคะ อีกสักครู่เดียวเท่านั้นจะได้นำทุกท่านเข้าสู่ในช่วงของงานวันกุ้งเพชรบุรีครั้งที่ 4 ค่ะ กุ้งเพชรปลอดสารเลี้ยงผ่านต้นทุนต่ำนะคะ ซึ่งเป็นแนวคิดของเราในวันนี้นั่นเองค่ะ แล้วก็ในส่วนของงานประชุมนะคะ ก็จะมีในส่วนของหัวข้อต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีการพักทานอาหารกลางวันการและเยี่ยมชมนิทรรศการจากบริษัทต่างๆ ในเวลาเที่ยงตรงนะคะ มีเวลาให้ทุกท่าน 1 ชั่วโมงเต็มเลยนะคะสำหรับการร่วมกิจกรรมนะคะ จากบูธผู้สนับสนุน ทุกๆบูธที่มาออกงานวันนี้ค่ะ แล้วก็จะมีคูปองให้นะคะสำหรับการทานอาหารกลางวันค่ะ ซึ่งมีร้านมาออกบูธมากถึง 20 ร้านนะคะ ทุกท่านสามารถเลือกทานได้ตามใจนะคะ ตามสไตล์ที่ท่านชอบเลยนะคะ รวมถึงค่ะวันนี้นะคะช่วงเวลาประมาณ 16:30 น.ค่ะ ก็จะมีการกล่าวปิดงานสัมมนานะคะ วันนี้ก็สำหรับใครที่เดินทางมาถึงแล้วนะคะ ก็ขอความร่วมมือนะคะ ทุกท่านนะคะ นั่งประจำที่เก้าอี้ได้เลยค่ะ
ครับเจ้าหน้าที่ที่บูธด้วยนะครับ เจ้าหน้าที่ที่บูธด้วยนะฮะเรียนเชิญที่เก้าอี้ด้วยนะครับ เจ้าหน้าที่ที่บูธนะครับ
ตอนนี้ต้องขอความร่วมมือเจ้าหน้าที่ที่อยู่บูธทุกบูธนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Go b a s นะคะ TRF นะคะ หรือบูธต่างๆค่ะ ทุกท่านจะไม่ยืนอยู่ที่บูธตอนนี้แล้วนะคะ ขอความร่วมมือทุกท่านมานั่งประจำที่เก้าอี้ทุกตัวเลยนะคะ ขอความร่วมมือนะคะ เจ้าหน้าที่ที่มาออกบูธไม่อยู่ที่บูธของตัวเองแล้วนะคะ ตอนนี้ให้มานั่งประจำนะคะที่เก้าอี้นะคะ ตรงกลางทุกๆบูธเลยค่ะ เป็นการขอความร่วมมือทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านไว้ณโอกาสนี้ด้วยค่ะเรียนเชิญเลยนะคะ ทุกท่านทุกบูธเลยนะคะ ค่อยๆขยับกันมาแล้วค่ะพี่ฟัดค่ะขอเชิญด้านหลังด้วยไม่ทราบด้านหลังได้ยินไหมนะเพราะว่าเราประกาศเรื่อยๆแต่ด้านหลังยังไม่นั่งเลยนะคะ
ครับ
ขอความร่วมมือทุกบูธเลยนะคะ ได้ยินไหมคะด้านหลังขอความร่วมมือหน่อยค่ะ
เราจะเรียกชื่อบูธนะครับ ถ้าบูธไหนคนเยอะๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
KT นี่บริษัทอะไรนะครับ ตรงนี้คนยังเยอะอยู่เลยนะฮะ
สายตาไม่ดีด้วย
<laughs> นะครับ เรียนเชิญสมาชิกที่บูธนะครับ นั่งที่โต๊ะนิดนึงเนาะ
ค่ะ บูธนี้ขอความร่วมมือนั่งที่โต๊ะหน่อยนะคะ ค่ะ
เอาละครับ ก็คาดว่าประธานในพิธีเปิดได้มาถึงบริเวณงานแล้วนะครับ
เอาละค่ะทุกท่านคะวันนี้ขอบพระคุณความร่วมมือนะคะจากทุกท่านด้วยนะคะย้ำว่าอีกสักครู่เดียวเท่านั้นค่ะเราจะนำทุกท่านเข้าสู่ในช่วงของพิธีการค่ะสำหรับงานวันกุ้งเพชรบุรีครั้งที่ 4 นะคะกับหัวข้อกุ้งเพชรปลอดสารเลี้ยงผ่านต้นทุนต่ำของเราค่ะณห้องประชุมพนอมแก้วกำเนิดอาคารสุเมธตันติเวชกุลมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีของเราในวันนี้ค่ะกับวันอาทิตย์ที่ 2 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 นั่นเองค่ะตอนนี้ก็เรียนเชิญนะคะแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านค่ะได้ให้เกียรตินั่งประจำที่เก้าอี้นะคะก่อนที่เราจะนำทุกท่านเข้าสู่ในช่วงของบรรยากาศการเปิดงานค่ะอย่างที่จบไปเมื่อสักครู่นะคะก็จะเป็นในส่วนของพิธีมอบทุนการศึกษาค่ะให้กับตัวแทนจากโรงเรียนต่างๆนะคะภายใต้สังกัดการศึกษาของเราค่ะรวมถึงนะคะช่วงกลางวันนะคะก็จะมีกิจกรรมนะคะจากบูธผู้สนับสนุนนะคะหรือว่าสปอนเซอร์ใหญ่ใจดีของเราทุกๆท่านที่คอยมอบของรางวัลด้วยนะคะวันนี้สำหรับใครที่อยากร่วมกิจกรรมกันก็สามารถรอได้ในช่วงพักกลางวันนะคะ
ครับผมถ้าเป็นเกษตรกรที่มานะฮะเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งนะครับก็ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วท่านมีสิทธิ์รับลุ้นรับรางวัลบูธที่มาออกงานเหล่านี้รางวัลเยอะแยะมากมายเลยนะครับรวมๆแล้วก็ประมาณ 160-170 กว่ารางวัลเลยทีเดียวนะฮะก็เดี๋ยวในช่วงพอมีเวลานะฮะก็จะประกาศว่ากติกาในการรับรางวัลเหล่านี้เป็นยังไงแต่ท่านต้องไปลงทะเบียนก่อนนะครับและขอต้องเป็นเกษตรกรเท่านั้นจึงจะได้รับรางวัลเหล่านี้เนาะ โอเคนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็อย่าลืมนะฮะถ้าลงทะเบียนอย่างเดียวไม่ใช่แค่จะได้ในส่วนของรางวัลท่านก็จะได้คูปองอาหาร3ใบแล้วก็เลือกสรรนะครับเหมือนปีก่อนๆที่ผ่านมาว่าไม่มีบูธอาหารอะไรนะฮะเราก็ไปต่อแถวไปรับอาหารกลางวันที่นั่นเนาะเราก็สามารถนำเข้ามาทานในบริเวณที่เก้าอี้ข้างในได้ด้วยเหมือนกันครับ
ใช่แล้วค่ะ อย่างเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ ก็จะมีการนะคะมอบในส่วนของเต่าทะเลนะคะ เพื่อการปล่อยลูกพันธุ์สัตว์น้ำและเต่าทะเลคืนสู่ธรรมชาติกันนะคะ ใครที่ไปก็จะได้รับชมนะคะ บรรยากาศยามเช้าของหาดเจ้าสำราญที่งดงามมากๆเลยนะคะ ซึ่งเป็นหาดขึ้นชื่อของจังหวัดเพชรบุรีของเราค่ะ แล้ววันนี้นะคะในส่วนของผู้สนับสนุนนะคะที่ได้ช่วยกันซื้อในส่วนของพันธุ์สัตว์น้ำหรือว่าเต่าทะเลเนี่ยก็นำรายได้ทั้งหมดนะคะ มามอบเป็นทุนการศึกษาให้กับน้องๆนักเรียนภายใต้สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบุรีของเราด้วย งานดีๆแบบนี้ก็ขอบพระคุณด้วยนะคะสำหรับชมรมผู้เลี้ยงกุ้งจังหวัดเพชรบุรีค่ะ ร่วมกับสำนักงานประมงจังหวัดเพชรบุรีย้ำว่าอีกสักครู่เดียวนะคะ ตอนนี้ค่ะท่านประธานในพิธีของเรานะคะอยู่บริเวณด้านหน้าห้องนะคะ ที่บริเวณด้านหน้า backdrop ค่ะกำลังถ่ายภาพร่วมกับแขกผู้มีเกียรติและก็ท่านผู้ทรงเกียรติจากหน่วยงานราชการต่างๆ ของเราที่บริเวณด้านหน้าห้องย้ำว่าอีกสักครู่เดียวเท่านั้นค่ะ จะนำทุกท่านเข้าสู่ในช่วงของพิธีการ ท่านใดอยากจะทำธุระนะคะ อยากจะเข้าห้องน้ำนะคะ ก็ตอนนี้สามารถทำได้นะคะ และอีกสักครู่เดียวเท่านั้นเราจะได้นำทุกท่านค่ะ เอาค่ะลำดับนี้เดี๋ยวเราสองคนขออนุญาตพักเบรกเวทีก่อนสักประมาณ 5 นาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันใหม่ค่ะ อยากจะเข้าห้องน้ำทำธุระก็ตอนนี้ได้เลยนะคะ
อ๋อไม่ได้แล้วครับเดี๋ยวถ้าลุกไปแล้วจะยาวก็เราจะคุยกันไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันเนาะ <laughs> แล้วก็ซิปมานะฮะกำลังเข้ามานะฮะ ประมาณ5นาทีครับ ก็ได้ข่าวว่าท่านมาลงฮอมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนาะเอาละครับ ก็ระหว่างนี้เองเนาะก็ลำดับการนะครับช่วงหลังจากนี้เดี๋ยวผมพูดลำดับการให้ฟังแล้วกันก็หลังจากช่วงนี้ไปนะฮะก็จะเป็นการพิธีเปิดงานวันกุ้งเพชรบุรีครั้งที่ 4 อย่างเป็นทางการหลังจากเปิดเสร็จปุ๊บท่านประธานก็จะมีปาฐกถาพิเศษนะครับทหารไทยตามแนวชายแดนกับความมั่นคงที่ต้องปกป้องนะฮะโดยประธานในพิธีเปิดพลโทบุญสินภาคกลางนะครับแล้วหลังจากนั้นประมาณ 11 นาฬิกานะครับ 11 นาฬิกา ก่อนที่เข้าในสู่ที่เป็นสัมมนาวิชาการ เราอาจจะชมวิดีทัศน์ตอนเช้านะฮะที่หลาย ๆ ท่านก็ไปร่วมกันปล่อยเต่าทะเลที่หาดเจ้าเนาะแล้วก็ประมาณ 11 นาฬิกาก็จะเป็นการบรรยายเรื่องปัจจัยที่ก่อให้เกิดโรคและแนวทางแก้ไขปัญหาโรคกุ้งทะเล โดยท่านผอศูนย์วิจัยและพัฒนาสุขภาพสัตว์น้ำสงขลานะครับ ดรจำเริญศรีถาวรสุวรรณ หลังจากนั้นเราก็พักเที่ยง แล้วก็ไปเลือกทานอาหารตามซุ้มบูธต่างๆ ได้เลย เราจะกลับมาส่วนของวิชาการประมาณ 13 นาฬิกานะครับ หรือบ่ายโมง 15 นาที ในช่วงกลางวันนี้กลางวันนะครับ ทุกท่านก็เยี่ยมชมบูธได้เลยเนาะแล้วก็กติกาในการจับฉลากนะครับ หรือว่ารางวัลที่แจกกับเกษตรกรทุกท่าน เราจะนำกล่องนะครับรายชื่อไปยังบูธของเจ้าของที่เป็นรางวัลที่แจกแล้วก็จับมานะครับ แล้วก็ให้ทางบูธเนี่ยติดต่อเกษตรกรนะฮะที่ลงทะเบียน เพราะฉะนั้นเน้นย้ำนิดนึงว่าเบอร์โทรนะฮะต้องชัดเจนนะฮะแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ของบูธต่างๆเนี่ยก็จะโทรหาท่านมารับรางวัลยังที่บูธต่างๆเลยนะครับ ระหว่างนี้พอมีเวลาเราก็จะให้ข้อมูลนิดนึงว่ารางวัลนะครับมีอะไรบ้างก็จากบริษัท System Agriculture ให้สารบำรุงตับนะครับหรือว่าตัวบำรุงตับกุ้งประมาณ 10 รางวัลนะฮะบริษัท Integrate Agritech จำกัดจุลินทรีย์ 8 รางวัล ร้านคิ้วเจริญการเกษตรเป็น gift set 6 รางวัลนะคะแล้วก็บริษัทแสนดีเอเวอรี่จำกัดปูนจับตะกอน 5 รางวัล บริษัท Infinite Marine Quality จำกัดเป็นสารบำรุงตับ 12 รางวัล บริษัทคากิวสยามจำกัดอาหารกุ้ง 3 รางวัลแม็กโฟรอินดัสทรีจำกัดเป็นไดโวดูดน้ำ 2 รางวัลออสโมเนเชอรัลจำกัดสมุนไพรฆ่าเชื้อ 5 รางวัล สยามอินเตอร์เนชั่นแนลอ g ีเคาเจอร์จำกัดเป็นจุลินทรีย์ 10 รางวัล
ใช่ค่ะ รวมถึงยังมี Blue Ocean TS จำกัดนะคะ มอบปั๊มไดโว2รางวัลค่ะ ปูนเป็นสุขจำกัดนะคะ จุลินทรีย์และปูนออกอีก 8 รางวัลค่ะ ยังมีในส่วนของ Master w e จำกัดนะคะ มอบสมาร์ททีวี 40 นิ้วค่ะจำนวน 1 รางวัลค่ะ Aquatech Bio Research ค่ะจำกัดจุลินทรีย์อีก 10 รางวัลค่ะ
พานาโซนาจำกัดมอบน้ำยาชุดตรวจ